คำเตือน นิยายเรื่องนี้เหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุตั้งแต่ 13 ปีขึ้นไป มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรง เพศ และการใช้คำหยาบ บุคคลและสถานที่ในนิยาย เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง บรรยากาศในเช้าวันนี้ ผมรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่ผมคุ้นเคยดีไงไม่รู้ เสียงนกร้อง มีสาวใช้คนเดิมคนนี้ มานั่งยิ้มแฉ่งอยู่ข้างๆเตียง สายตาของเธอนั้นเต็มไปด้วยความห่วงใย รู้สึกเหมือนเป็นภาพที่ผมเคยเห็นมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ตื่นแล้วเหรอเจ้าคะ น้ำเสียงที่แสนจะอ่อนโยน กับรอยยิ้มที่แสนจริงใจ ไม่มีพิษมีภัยกับใคร ผมพยักหน้าแล้วยิ้มตอบกลับไปแบบแห้งๆ ก่อนจะเริ่มขยับตัวลุกขึ้นนั่งบ้าง สายระยงระยางพวกนี้ ก็ช่างเกะกะซะจริงๆเลย อย่าเพิ่งรีบลุกสิคะคุณเฟิร์น ผมนอนจนเมื่อยแล้วครับ เสียงดุจากสาวใช้คนนี้ห้ามไม่ให้ผมทำอะไรทั้งนั้น แต่ก็คงห้ามผมไม่ได้นาน เพราะผมนั้นโคตรจะเบื่อเลยตอนนี้ พี่ชื่ออะไรเหรอครับ ผมจะได้เรียกถูก เธอหันมาจ้องหน้าผม จริงจัง ก่อนจะยื่นแก้วน้ำเปล่าให้กับผมดื่ม ผมหยิบแก้วน้ำมาดื่มไปเล็กน้อย ก่อนเงยหน้าขึ้น เพื่อรอฟังคำตอบ เธอหยิบแก้วน้ำในมือ ไปจากผมเพื่อไปเก็บไว้ตรงถาดที่วางอยู่บนโต๊ะข้างหัวเตียง โดยไม่ตอบอะไรสักคำ จากนั้นก็เอื้อมมือปาดน้ำตาตัวเองที่ไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ เป็นเรื่องจริงเหรอคะเนี่ย ที่คุณเฟิร์นจำอะไรไม่ได้เลย คุณเฟิงสัวบอกว่า คุณเฟิร์นจำพี่จวงไม่ได้เหรอคะ เสียงของสาวใช้อีกคนที่กำลังยกถาดข้าวต้มเข้ามาเสิร์ฟ พูดขึ้นด้วยแววตาเศร้าๆ ผมมะลิ สาวใช้คนแรกหยิกสาวใช้คนที่เพิ่งเดินถือถาดเข้ามา พร้อมกับทำเสียงดุ เมื่อเห็นผม ทำหน้าเลิ่กลั่ก ยังตอบอะไรไม่ถูก จำอะไรไม่ได้ ก็คือจำไม่ได้อะนะ คุณเฟิร์นหิวหรือยังเจ้าคะ ยังครับ งั้นล้างหน้าเช็ดตัวก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวพี่จวง ทำให้ค่ะ เธอพูดจบก็เอื้อมมือมาเพื่อจะถอดเสื้อผ้าให้กับผม ผมคิดว่า ไม่ดีมั้ง ผมขอทำเองดีกว่านะครับ พี่จวงทำดีกว่าค่ะ คุณยังเคลื่อนไหวไม่สะดวก คือผมว่าไม่ต้องหรอกครับพี่ มาเถอะค่ะ หลังจากนั้น เราก็ยื้อแย่งกันไปมา จนชามที่ใส่น้ำที่เธอยกมาหกเรี่ยราดไปหมด ว้าย พี่จวงขอโทษค่ะ เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยน มาให้ใหม่นะคะ โอ้ ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไร เธอหน้าตาตื่น ตกใจมากที่ทำน้ำหกใส่ผม แล้วก็รีบแจ้นออกไป เอาน้ำและผ้าผืนใหม่เข้ามา ส่วนอีกคนก็รีบซับน้ำที่เลอะอยู่บนตัวผม และเปลี่ยนผ้าห่มผืนเก่าออกและเอาผืนใหม่เข้ามาใส่แทนทั้งชุด ผมขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ โอ้ย ไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะคุณเฟิร์น ไม่มีใครโกรธคุณเฟิร์นหรอกค่ะ ก็คุณเฟิร์นไม่สบายอยู่นี่คะ ฉันชื่อมาลินะคะ ส่วนพี่คนที่เพิ่งเดินออกไป ชื่อพี่จวงค่ะ โดยเฉพาะพี่จวง ยิ่งไม่มีทางโกรธคุณเฟิร์นได้เลยค่ะ พี่จวงน่ะ รักคุณเฟิร์นจะตาย พี่จวงดูแลคุณเฟิร์น แบบรินไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลยล่ะค่ะ แล้วคนที่ช่วยชีวิตผมล่ะครับ หมายถึงคุณหมอคนนั้นน่ะ หมอคนไหนเหรอคะ ไม่มีนะคะ อ๋อ คุณฟังซัวไม่ได้เป็นหมอค่ะ คุณฟังซัวเป็นคนสนิทของนายใหญ่ค่ะ ไม่ใช่หมอ ทำไมถึงเก่งขนาดนี้ครับ แล้วที่นี่มีอุปกรณ์พวกเครื่องมือแพทย์ครบครัน ที่นี่ต้องไม่ใช่บ้านคนธรรมดาแน่นอน ใช่ไหมครับพี่ ที่นี่คือบ้านหัสดินค่ะ นายใหญ่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ นายใหญ่ เขาเป็นใครเหรอครับ ใช่ค่ะ คนที่ตัวสูงสูงหล่อๆเข้มเข้มคิ้วหนาหนา ตาคมคม ที่เป็นลูกครึ่งลูกครึ่งออกฝรั่งฝรั่งหน่อยนะคะ คนที่ขาวขาวแล้วก็ เหมือนพระเอกหนังอะค่ะ คนนั้นแหละค่ะ คือเจ้านายของพวกเรา อ๋อ สงสัยจะเป็นคนที่ดูภูมิฐานคนนั้น คนที่เรารู้สึกดีด้วยตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ เขาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นี่เอง ถึงว่านะสิ เขาคงใจดีมากเลยใช่ไหมครับ ผมเอ่ยถาม พร้อมกับรอยยิ้มกว้าง นายใหญ่น่ะเหรอคะ ครับ ค่ะ ค่ะ นายใหญ่ใจดีมากเลยเจ้าค่ะ สาวใช้คนนี้ท่าทางคงเป็นคนตลก และอารมณ์ดีมากกว่าคนเมื่อกี้ที่ดูซีเรียสเอามากๆ อย่างนี้ ค่อยพอถามอะไรได้หลายๆอย่างหน่อย แล้วผมล่ะครับ คือผมหมายถึงว่าผมเป็นใคร มีฐานะอะไรในบ้านหลังนี้ แล้วผมเข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้ว ไม่มีใคร หมายถึงญาติพี่น้องของผมหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ คุณเฟิร์นไม่มีญาติพี่น้องที่นี่หรอกค่ะ แต่ว่า นายใหญ่กับคุณเฟิร์น เป็นคนรักกันเจ้าค่ะ ฮะ เธอตอบผม ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส เสียงสูงปี๊ดขึ้นมาเลยทีเดียว จะเป็นไปได้ยังไงกัน ผมนี่นะครับ เป็นคนรักของผู้ชายคนนั้น แต่ เราเป็นผู้ชายทั้งคู่นะครับ <laughs> ไม่จริงใช่ไหม ใช่ค่ะ นายใหญ่ ชอบคุณเฟิร์น ชอบที่คุณเฟิร์นเป็นผู้ชาย และชอบผู้ชายที่เป็นคุณเฟิร์น นะคะ แล้ว ผมชอบผู้ชายเหรอครับ หรอ จริงดิ ผมถามเสียงอ่อนลงทุกที บวกกับสีหน้าที่เหมือนไม่อยากจะยอมรับ เอาซะเลย มะลิ พูดอะไรของแก เสียงตะคอกดุจากสาวใช้ คนที่เพิ่งยกของเข้ามาใหม่ เธอคงชื่อพี่จวง เอาอย่างนี้แหละพี่จวง ก็พูดความจริงออกไปเลยไงพี่ เรื่องพวกนี้ นายใหญ่บอกว่าจะเป็นคนมาตอบคำถามของคุณเฟิร์นด้วยตัวเอง ไม่ใช่หน้าที่อะไรของแก มะลิ ลืมไปแล้วหรือไง ถึงคุณเฟิร์น จะจำอะไรไม่ได้ แต่ความจริงก็คือความจริงนะพี่ บอกความจริงคุณเฟิร์นไปน่ะดีแล้ว แกนี่มันจริงๆเลย เถียงคำไม่ตกฟากจริงๆ โอ๊ยพี่จวง ฉันเจ็บนะพี่ คนพี่กับคนน้องสองคน ต่อล้อต่อเถียงกันไปมา จนคนน้องโดนบิดที่แขนอย่างแรง แล้วร้องโอดโอยเสียงดังลั่น ทำเอาผมนี่ ขำจนท้องแข็ง <laughs> แล้วสรุปมันคือเรื่องจริงไหมครับ ที่พูดออกมาเมื่อกี้ เรื่องที่ผมกับผู้ชายคนนั้น เป็นคนรักกัน มันจริงหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> สงสัยล้อผมเล่นใช่ไหมครับ พี่น้องสองสาวคู่นั้น อึ้งตะลึงงัน เงียบกันไปเฉยเลย แล้วเอาแต่จ้องมองผมที่นั่งหัวเราะ แววตาเป็นประกาย ราวกับไม่เคยเห็นใครหัวเราะอย่างนั้นแหละ คุณเฟิร์นคะ พี่จวงนึกว่าจะไม่ได้เห็นรอยยิ้มกับเสียงหัวเราะของคุณเฟิร์นอีกแล้ว ทูลหัวของพี่จวง ผมต่างหากที่ต้องอึ้งกับคำพูด และการกระทำของเธอในครั้งนี้มากกว่าไหม เมื่อเธอ ยกเอามือข้างขวาของผม เอาไปวางไว้บนหัวของเธอ แล้วน้ำตาเธอก็ไหลพรากออกมาเป็นท่อประปา อย่างหนึ่งที่ผมเชื่อสนิทใจก็คือ ที่มาลีบอกว่า พี่จวงรักผมมาก มันเป็นเรื่องจริง คำตอบต่างๆ ที่คุณเฟิร์นสงสัย รอให้นายใหญ่ มาเป็นคนตอบนะคะ ครับ ผมจะรอเขา จบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ